สวัสดีช่วงเย็น Poppy Channel มาแล้วค่ะ จะพาเดินเลาะ รอบบ้าน รอเพื่อนมาเห็นว่าจะมาเย็นนี้ถึงมืด เดินเลาะ โอ้แดดส่อง นั่งตกปลาเนาะ นั่งตกปลา จะได้กลับบ้านแล้ว แดดส่อง ดูต้นไม้ ต้นใดเนาะ ไม่รู้จักชื่อต้นไม้อีกแล้ว เออสวยดี เย็นๆก็เนี่ย รดน้ำต้นไม้ เขาคิดอะไรนะ ต้นอะไรด่างๆสวยนะเนี่ย ด่าง อ๋อมันก็ด่าง อ๋อเหมือนผีเสื้อเลยตัวนี้ สวยค่ะสวย นี่ รู้แต่ว่าต้นไม้แต่ไม่รู้ว่าต้นไม้ชื่อว่าอะไร รดน้ำซะหน่อยเมื่อเช้าก็รดไปละ ต้นไม้ด่างๆ ดังดังดังดีดง หนุ่มเอ้ยสาวเอ้ย เรามาเต้นดังดังอะไร เออ นี่ สวยนะคะต้นไม้ด่างๆ นี่ เหมือนผีเสื้อเลยอันเนี้ย เหมือนผีเสื้อเลย สวยมาก ต้นไม้กัน อันนี้ก็จะเป็น ตำลึงกับมะยม มะยมมารอบนี้มัน ลูกไม่ใหญ่ ลูกไม่ดกเลย ปกติลูกจะดกมากเลย ใบเคี้ยวหมาก ต้น ที่เขาไปเคี้ยวหมากกันนะสูงมาก นี่ก็ กระท่อม ต้นเบ้อเร่อเลย นี่ กระท่อมหลังบ้าน ต้นใหญ่มาก กินเป็นยารักษา มีต้นกล้วย มะม่วงอะไรนี่ค่ะ หลังบ้าน ในหน้าบ้าน แดด ตก วันจะตกดิน คนก็ มาออกกำลังกายกัน ออกกำลังกาย คลอง มีคลองมีอะไร ต้นมะม่วง กลับไปบ้านก็ อยู่ในห้องสี่เหลี่ยม นานๆจะได้มานี่ จบคลิปสั้นๆนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Poppy Channel ด้วยนะคะ